สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูกวางก็จะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ ที่มีความสำคัญกับการเรียนรู้วิชาภาษาไทย หรือการเขียนการให้ข้อมูลต่างๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องของข้อเท็จจริง และก็ข้อคิดเห็นค่ะ อย่างเช่น ต้นไม้ใบนี้มีสีเหลือง อย่างเช่นรถคันนี้ คือยี่ห้อ Honda มีหลักฐานพิสูจน์ได้ จะมีฝนตกนะ อย่างเช่น พวกเราคือคนสวย จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริงนะคะ เด็กๆคงจะได้ความรู้ไปนะคะ แล้วก็นำไปใช้ในการเรียนรู้นะคะวิชาภาษาไทย และนำไปใช้ในการ พูดพูดคุยหรือเล่าเรื่องหรือเขียนงานในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ